Your mom and I are gonna love you so
เอ่อเขาเรียกอะไรอะ
All of our Godzilla friends over here.
เรียกไม่ถูก
Alright, let me take a look at my screen over here. Yep, it says we got all the lights. Alright, let me
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ สวัสดียามเช้าก็ยังมืดอยู่ค่ะพอดีสว่างเนาะช่วงนี้จะจะสว่างสานะคะ จะเหมือนเร็วสว่างสาเนาะจ้ะแล้วอากาศก็สิเป็นอึมครึมเป็นอึมครึมเป็นแบบอ่าเป็นคือเป็นตาบ่มีแห้งนะคะบ่มีแสงบ่มีหยังเนาะนะคะ เป็นตาเป็นป่วยเป็นตาบ่สบายจังซี่นะคะ แต่ว่า ตีก็มามื้อนี้จะพาพี่น้องมาตัดขาเห็ดแล้วก็จะเมามากับพี่น้องอ่าเห็ดที่ตีเก็บมาค่ะ แล้วก็ตีเอามาเพิงไว้ให้มันให้มันแห้งนะคะ เพื่อสิได้ทำความสะอาดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเอ่อตอนนี้นะคะก็จะแจ้งพี่น้องเฮาไปเลยเนาะจ้ะเนาะตอนนี้นะคะ ตีกะอาจจะบ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าปะก้อยกับพี่ว่าก็อาจจะเอ่อเข้าป่าอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าลูกชายตีเพิ่นบ่สบายทั้งสองคนเนาะจ้ะส่วนตีเองตีกะเริ่มจะมีอาการบ่สบายเนาะค่ะ เป็นตีว่าเมื่อเมื่อคืนรู้สึกเจ็บคอนิดๆแต่ก็บ่บ่ได้บ่ได้เป็นหยังหลายเนาะค่ะก็คือแบบติดมาจากลูกจั่งซี้เนาะส่วนเอ่อโอกูดว่าเพิ่นมีอาการแบบว่าเจ็บคอแรงไอแห้งๆนะคะ ไอแห้งๆตีก็เลยแบบว่าในมื้อเช้าที่แรกแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนเนาะจ้ะแต่เพิ่นไอเพิ่นบอกว่าเพิ่นเจ็บคอแรงว่าซั้นว่าตีคิดได้อย่างเดียวคือว่าลูกเราเป็นโควิดบ่จั่งซี้นะแบบว่าเพราะว่าโควิดมันสิมีอาการแบบ มีอาการแบบว่า เอ่อ เจ็บคอเนาะจ้ะไอแห้งๆเนาะเดี๋ยวทีนี้ตีเลยโทรหาพ่อใหญ่เนาะค่ะให้พ่อใหญ่ลาครูให้ถามถามพ่อใหญ่นะคะว่าลูกเพิ่นไอเพิ่นเจ็บคอจั่งซี้นะสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะตีก็โทรไปปรึกษากับพ่อใหญ่เนาะโทรไปแต่เช้าเลยจ้ะพ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าเอ่อลูกมีอาการแบบใดตีก็บอกว่าเขาเจ็บคอแรงเขาตื่นขึ้นมาเสียงเขาก็เสียงแหบนะคะเว้าเสียงแหบแบบแล้วไอแบบไอแบบค่อนแห้งจั่งซี้ไอแบบคุกๆจั่งซี้นะบัดทีนี้ตีก็เลยบอกว่าเขามีอาการแบบนี้พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าตอนนั้นเดี๋ยวข้อยสิโทรไปหาครูแล้วก็แล้วก็อืมแจ้งทางโรงเรียนนะคะว่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นมีอาการแบบนี้แบบนี้จั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้พ่อใหญ่ก็เลยบอกตีว่าถ้า <coughs> โทษด้วยค่ะ ตีก็ยังมีอาการเสียงแหบ อ่าพ่อใหญ่ก็เลยบอกบอกอืมตีว่า ถ้าเกิดว่าโอกุเพิ่นบ่สบายจั่งซี้เนาะค่ะก็บ่ต้องให้มันดุดไปนำนะคะ เพราะว่ายังบ่ได้เพิ่นบ่ได้ตรวจว่าโอกุเพิ่นสิเป็นโควิดบ่แต่อาการมันคล้ายๆจั่งซี้นะคะพ่อใหญ่ก็เลยให้ตีซ่อมอาการลูกแล้วก็วัดวัดอุณหภูมิลูกตรวจก็อุณหภูมิก็ปกติแล้วค่ะสามสิบหก สามสิบหกจุดห้าวัดเทื่อที่สองก็สามสิบหกจุดเจ็ดนะคะก็วัดทั้งสองคนเลยค่ะ วัดทั้งอมันดุดแต่มันดุดน่ะมีมีอาการไข้นิดนึงคือแบบเราสามสิบเจ็ดจุดเอ่อจุดห้าหรือว่าจุดเท่าไหร่นี่แหละจ้ะจำบ่ได้เนาะแต่มื้อนี้ตีก็ต้องวัดลูกอีกเนาะจ้ะตีก็วัดของเจ้าของนะคะตีก็สามสิบหกนิดๆเนาะจ้ะสามสิบหกจุดจุดเอ็ดเนาะจุดหนึ่งเนาะบัดทีนี้ตีก็สิเช็กอาการลูกตลอดสิบสองชั่วโมงเนาะจ้ะจะเช็กเช็กเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งซี้นะเพราะว่าเมื่อคืนตีก็เลยแบบพามันดุดเข้านอนแต่แต่หัวหัวค่ำนะคะบัดทีนี้โอกุดเพิ่นตียังบ่ได้หลับดอกตีก็อั่นเบิ่งคลิปเบิ่งนู่นเบิ่งนี่นะคะเพราะว่าโอกุดเพิ่นก็ยังบ่ได้นอนเนาะค่ะโอกุดเพิ่นอยู่ข้างล่างจั่งซี้นะแต่ว่าตีจะพามนุษย์เข้าห้องนอนก่อนจั่งซี้นะคะอ่าตีก็เลย เอ่อ นั่งเช็กนั่งหยังโทรศัพท์อยู่โอกุดก็เลยขึ้นไปหาแม่นะคะ แล้วก็เพิ่นน่ะเช็กไข้เองเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้สามสิบ สามสิบเจ็ดเท่าใดนี่แหละสามสิบเจ็ดกว่าๆนี่แหละก็แสดงว่าเพิ่นมีอาการไข้นิดๆตอนกลางคืนจั่งซี้นะอ่าตีก็เลยบอกว่าให้ลูกไปกินน้ำหลายๆจั่งซี้นะคะ กินน้ำหลายๆเข้านอนเลยจั่งซี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอืมฉันยังบ่ได้ง่วงมาม่าจั่งซี้นะคะแล้วตีก็เลยบอกว่าเออถ้าแบบถ้าบ่ได้ง่วงก็ลงไปเล่นข้างล่างก่อนจั่งซี้นะคะแล้วแม่พาน้องนอนก่อนจั่งซี้แต่ตีก็บ่ได้นอนดอก ตีก็สิเบิ่งอาการลูกเนาะค่ะแล้วเกิดมื้อนี้เพิ่นตื่นขึ้นมาจั่งซี้เพิ่นมีอาการไข้ขึ้นแรงหรือว่าจั่งใดสิตีต้องพาลูกไปตรวจโควิดอยู่โรงเรียนเพราะโรงเรียนเพิ่นสิมีโควิด ตรวจโควิดฟรีเนาะจ้ะเพราะเพิ่นจะตรวจเด็กน้อยอยู่แล้วจั่งซี้นะ คือห้องโอกุดน่ะค่ะตีอาจจะคิดว่ามันน่ะตีคิดว่ามันน่าจะมีส่วนตรงที่แบบว่าห้องเพิ่นอาจจะเย็นแล้วทีนี้เพิ่นเพิ่นมักนอนบ่ใส่เสื้อผ้าจั่งซี้นะคะมักนอนบ่ใส่เสื้อผ้าแล้วทีนี้ห้องเพิ่นเย็นเพิ่นอาจจะเฮ็ดให้เพิ่นแบบบ่สบายเป็นหวัดได้แบบเจ็บคอได้เนาะตื่นเช้าขึ้นมาจั่งซี้นะคะนั่นแหละเอ่อตีก็เลยแบบ อันนี้ตีเลยคิดไปว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นถ้าเพิ่นเป็นโควิดอีหลีนะคะเพิ่นจะติดมาจากไสจั่งซี้นะเพราะว่าตีกับลูกบ่ได้ไปไสเนาะไปแต่โรงเรียนกลับบ้านจั่งซี้ค่ะก็มีอยู่ดอกมื้อหนึ่งหว่างวันจันทร์นะคะพาลูกไปอั่นไปตรวจหมอ ไปหาหมอฟันอยู่อยู่ในเมืองเนาะอยู่ในเมืองสเตนชายเนาะค่ะนั่นแหละแล้วคนที่เป็นเพิ่นเป็นคนมาตรวจนี่เขาเป็นเพิ่นมาจากทอนแฮมเนาะมาจากทอนแฮมนะคะแต่ว่า นั่นล่ะค่ะ ตีก็ตีก็เลยว่าเดี๋ยวเบิ่งอาการลูกมื้อนี้เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นบ่ดีขึ้นจั่งใดตีก็ต้องพาลูกไปไปตรวจโควิดนะคะ เพราะว่ามันก็ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นเป็นอีหลีเนาะ คนอื่นก็ต้องหยุดการเรียนการสอนจั่งซี้เนาะค่ะ แต่เราก็แจ้งอาการลูกไปแล้วแหละ แจ้งอาการลูกไปนำครูแล้วว่ามันมีอาการแบบใดจั่งซี้นะคะ แต่ว่าตีน่ะมีอาการเป็นหวัด ทรงสิเป็นหวัดนี่มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ เพราะว่า แต่ว่าเป็น <coughs> เป็นในที่นี้คือแบบเสียงแหบจั่งซี้เจ็บออกเจ็บคอนิดหน่อยจั่งซี้ค่ะ ยามเราเจออากาศเย็นๆค่ะ มันจะเป็นเนาะนะคะ แต่ก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของเป็นอิหยังจั่งซี้นะคะ เพราะว่าบ่ได้มีอาการแบบคือจั่งคนเป็นไข้อิหยังจั่งซี้เนาะ มีแค่แบบมันจะเป็นหวัดน้อยน้อยน้ำมูกไหลนิดนิดจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ ก็หลังจากนี้ไปเนาะค่ะ ติ๊กอาจจะบ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามันสิตีลงคลิปไปก็สิเป็นคลิปที่ตีอัด คือแบบตีไปถ่าย เอ่อ ไปถ่าย ไปเก็บเห็ดนะคะ ไปถ่ายไว้แล้วซี้นะ ยังยังบ่ได้ลงนะคะ เพราะว่าอยู่ใน อยู่ในกล้องโทรศัพท์ อยู่ในกล้องของตีน่ะก็มีหลายนะคะ เพราะว่าตีมีซิมอยู่สองซิมเนาะ ตีก็สิถ่ายแล้วก็สิอัดอัดไว้จั่งซี้นะคะ แต่ว่าบ่ได้โหลดลงใน ใน เอ่อ YouTube เนาะ ไม่ได้โหลดลงในเครื่องจั่งซี้นะคะ มันทีนี้ก็ ก็เลยสิมาบอกพี่น้องเรานำเนาะค่ะว่าถ้าเกิดเบิ่งคลิปต่อจากนี้ไปก็สิเป็นคลิปที่ตีอัดไว้เด้อค่ะ อาจจะบ่แม่นคลิปใหม่จั่งซี้นะ เพราะตอนนี้มันเป็นหิมะมันเป็นน้ำแข็งแล้วจั่งซี้นะคะ ต่อให้ไปเก็บเห็ดมันก็สิได้เห็ดแบบว่าดอกบ่ค่อยงามแล้วจั่งซี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งตีก็บ่ค่อยอยากไปไปแล้วนะคะ บ่ค่อยอยากสิไปแล้ว ก็เลยมาท่วมกับลูกบ่ค่อยบ่สบายนำค่ะ ตีก็เลยคิดว่าเออหลังจากนี้ตีก็คงจะบ่ได้ไปแล้วจั่งซี้นะคะ ต่อให้หิมะละลายก็คงจะบ่ได้ไปแล้วจั่งซี้นะ นะคะ แต่ว่าตีก็จะแจ้งไว้ในในใต้คลิปหรือว่าในหัวข้อคลิปนะคะ ว่าเป็นคลิปที่ตีบันทึกไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อที่จะให้พี่น้องบ่สับสนในการรับชมคลิปนะคะ ว่ามันเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ คลิปอันนี้คือบ่มี คือบ่คือบ่มีหิมะหยังซี้นะคะ หิมะละลายไปแล้วบ่หยังซี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นคลิปที่ตี เอ่อ อัดไว้เนาะค่ะเนาะ จะเก่าหรือใหม่ก็ติดตามเหมือนเดิมจ้ะนะคะ พี่น้องบางคนเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เข้าใจนะคะ บางคนเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็ เพิ่นก็จะแบบว่า อืม แบบคิดว่าตีเอาคลิปเก่าๆมาลงให้เบิ่งจั่งซี้ค่ะ เอ่อ ตีก็เลยต้องแจ้งพี่น้องเราไปผ่านทางนี้ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเป็นคลิปที่ ที่เราอัดไว้จั่งซี้นะคะ แต่ตีก็บอกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วล่ะจ้ะว่า <laughs> ตีจะอัดคลิปไว้เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เบิ่งกันต่อเนื่องจั่งซี้นะคะเนาะ เอาเบิ่งเอาความมันเอาความฟินของเห็ดนะคะเป็นคลิปเก่านะคะตีก็จะเขียนกำกับไว้พี่น้องเพื่อพี่น้องแบบว่าคนที่เพิ่นใดคนใดที่เพิ่นเบิ่นมามักเบิ่งคลิปเก่าจังซี้นะเพิ่นจะได้เพิ่นได้เลื่อนผ่านไปเลยจังซี้นะคะให้เพิ่นไปเบิ่งคนอื่นเนาะ แต่สำหรับตีแต่ว่าเป็นคลิปเก่าตีก็จะเขียนกำกับว่าเป็นคลิปที่ ตีบันทึกไว้เด้อจังซี้นะคะเพื่อพี่น้องหลายคนแบบ เพื่อให้น้องแบบบ่สับสนนะคะ นั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมา บ่โดนเนาะจ้ะมาแจ้งข่าวพี่น้องเฮานะคะที่แรกว่าจะไลฟ์สดก็คิดว่าคนจะบ่สะดวกปานใดหาเด็กน้อยเพิ่นแบบ งอแงนู่นนี่นั่นนะคะก็ สิบ่สะดวกกับตีนำเนาะจ้ะตีก็เลยแบบว่ามา อัดคลิปแต่มื้อเช้านะคะแต่ยามมื้อเช้าก่อนเพิ่นจะตื่นจังซี้นะคะแต่เพิ่นตื่นเพิ่นก็เปิดโทรทงโทรทัศน์เสียงดังเนาะค่ะก็เลยแบบว่านั่นแหละ ก็เลยมาหาพี่น้องแต่เช้าแหน่เนาะจ้ะ ก็มาแจ้งข่าวซื่อเนาะจ้ะเนาะบ่ได้แบบ อัน อิหยังมากมายเนาะจ้ะ ส่วนคลิปลูกก็อาจจะถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะตอนนี้เนาะเพราะว่าบ่ได้ไปไสกันเนาะค่ะก็สิมีหยังก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ติ๊กก็จะขอลาพี่น้องเฮาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ แจ้งข่าวเตือนแจ้งข่าวพี่น้องเฮานะคะว่า อ่าฤดูกาลเก็บเห็ดของตีก็สิ้นสุด ไปในคลิป ของเอ่อเมื่อวานเนาะจ้ะของเมื่อวานเนาะบ่แม่นของมื้อนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะเป็นคลิปที่ตีอัดไว้ซื่อๆเนาะจ้ะ คงแบบเป็นคลิปเก่าแล้วนะคะเป็นคลิปที่อัดไว้ช่วงอาจจะมีช่วงเออแล้วก็มีคลิปช่วงหน้าร้อนนะคะช่วงไปเก็บเห็ดมันปูอะค่ะกับส้มผีหวานนะคะหลายคลิปคือกันที่ตียังบ่ได้ลงนะคะตีก็เลยว่าตีจะมาสลับสับเปลี่ยนกับคลิปอ่าเห็ดดำเฮานำเนาะค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งสลับกันไปเนาะจ้ะ ก็คือแบบว่า บางคนก็มักเบิ่งเห็ดมันปูนะคะบางคนก็มักเบิ่งเห็ดดำจังซี้นะคะแต่ก็มีคลิปเห็ดผึ้งหวานอยู่บางคลิปที่ยังบ่ทันได้ลงเลยก็มีเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันก็เป็นคลิปเก่าก็อาจจะบ่ได้ เพิ่นก็อาจจะบ่ได้อัปเดตเนาะค่ะแต่ว่า ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งกันเพลินๆเบิ่งกันแบบคลายเครียดคลายเหงาไปจังซี้เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะจ้ะ ไปค่ะคลิปนี้ติ๊กขอตัวไปก่อนนะคะเนาะลูกตื่นพอดีจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุก คอมเมนต์นะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่แบบ ซอยเป็นกำลังใจให้ตีกับเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะตีขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะบุญรักษาพี่น้องเฮาสุขสุขคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
มัน ยิ่งซ่อมก็ยิ่งพังอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมครับคืออยู่ไปได้แค่ห้าเดือนเองนะ เรื่องนี้เนี่ยนะครับทางเจ้าของบ้านก็ทุกข์ใจมากว่าจะเอายังไงดีนะครับ วันนี้ครับมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะฮะแล้วก็จะหาทางออกกันนะครับวันนี้พูดคุยกับทางเจ้าของบ้านนะฮะคุณตุ้มแล้วก็ความสงสารนะครับต้องนะฮะ